บอกเขาที่เขาบอกว่าถ้าเราจะทำกินแล้วก็
อันนี้บอกว่าอะไรนะ ผักนี่
อยู่ได้นาน
เก็บได้2 เดือนเหรอ
เออ ไป
กินหมดเนี่ยก็เดินป่าราบอ่ะเนี่ย
ลาบ
เดินป่าราบเลย summer ปีเนี้ย
หนที่แล้วอ่ะ มันไม่มี หนที่แล้วได้ไปเอ็ม แล้วไปแพ็คหนึ่งกินไป2 เดือนกินทีละครึ่งขวด
<laughs> ระบบจิบเอา ไปแล้วทีนี้ขึ้นรถ อาหาร เท่าไหร่18 19ตีใช่19
อ้าว
นิตอน มันคนละอัน อันนี้มันเอ็กโคหรือเปล่าหรือไม่ใช่คนละอัน
เออ
นี่เอ็กโค24ชั้นบนนี้24อันนี้10อันนี้19มั้ง
ไหน19นี่เหรอ
เนี่ยจานนี้ลังเนี่ยนะ
มันลูกมันใหญ่กับนู่นอ่ะ
ก็ใหญ่ไม่ดีแล้ว อร่อย
มันอิ่มเกินอิ่มไว
ก็กินครึ่งลูก
อิ่มไวมันอิ่มไว
วันนี้พา
เออ
คุณแม่สายป่ามาแวะห้างฝรั่งด้วยจ้าวันนี้ มาช็อปช็อปช็อป วันนี้วันจ่าย <laughs> ปีใหม่ไทยวันนี้วันจ่าย
แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
ขอกินคนเดียว
เอาป่าไม่กินนะ
อ้าวนี่
อะไรมะม่วง
ป๋าเนี่ยนะ มะม่วงนะ มะม่วงตอนเนี้ยเออ
เอาไปกินอะไรกินสุก กิน กินกับน้ำพริกเหรอ
กินแข็งกินแข็งซื้อมะม่วง ต้องดูแก่ๆอย่าไปเอาแบบนี้มา
แบบไหน
แบบนี้ห้ามเอาเด็ดขาดถ้าอย่างเนี้ยมันจะอ่อน เปรี้ยวหวาน
หนูก็ดูที่สีไง สีแดงๆหน่อย
ต้องดู
แก้มแดงๆดูที่ไหน
มันแก่เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยมันแก่
ทำไม ลูกเท่าไหร่ ขายกิโล
25 เป็นกิโลใช่ไหม
กิโล
กิโล
25
เออ ได้ เอาอย่างนี้ก็พอแล้ว
ไม่มีแบบที่ปอกแล้วเหรอ
ฮะ
นึกถึงบ้านเราเขาปอกเปลือกให้ด้วย รสผลไม้นะ <laughs> นี่จะไปปอกกินเองจ้ะ โอ้ดิบมันแตงโมเลย
ถ้าโป๊ะโป๊ะ
จริงเหรอ
ใช่
อ้าว
โป๊ะโป๊ะ ที่เอา โป๊ะโป๊ะเปรี้ยวโป๊ะโป๊ะมันอ่อนสีมันจะขาว เออต้องเลือกไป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 
หนูก็เห็นแต่เขาซื้อแตงโมเขาเคาะป๊อกป๊อกป๊อก หนักที่หางอะต้องเอาหางมันออก หางหรือหัว
มัน หางที่ต้องเอาหางมันออกเพราะมันจะได้เบาน้ำหนัก
จะไม่ต้องจ่ายเต็มราคา
เออ ไอ้นี่ก็เป็นกิโลเหรอ
อ่า เขาเรียกอะโวคาโดเอออะโวคาโด
เอา
คือ มันต้องบีบก่อนใช่ไหมบางทีอ่ะ
เอาถ้าแข็งแข็งอ่ะมันยังไม่แกะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไปกินเลย
สีเนี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยไม่ต้องซื้อเนี่ย เนี่ยจับดูเนี่ย
เออ อันนี้นุ่ม
เออ แต่แม่ไม่ได้กินแล้วนะให้เอากิน
ซื้อให้ป๋าอีกแล้ว
เออ
ซื้อให้คนที่บ้านจ้ะ
หยิบถุงหลังมาเลย
ที่นี่ไม่ใช้ถุงพลาสติกจ้ะ ส่วนใหญ่เนาะใช้ถุง กระดาษ อันเนี้ยบ้านเราเรียกอะไร
ฮะ
ลูกแพรอนแล้ว
เออแค่
บ้านภาษาไทยเรียกอะไร กินเป็นอย่างเดียวไม่รู้เลย คนไทยภาษาไทยเรียกอะไร
อันนี้แม่เขาไม่ได้กินแล้วนะเนี่ยเออ
ซื้อให้ป๋าอีกแล้ว
คือนู่นหนามาเอากินเพราะไหนไหน
นี่ไง อันนี้แตงโมน้ำผึ้งเหรอเขาเรียกอะไร
ไหนแล้วก็มาแล้วอ่ะ
อืม
ช็อกโกแลตแบบไหนถ้าไม่กินแล้ว
ซื้อนมให้ใครกิน
เมื่อวานก็ซื้อ ตุน
ฝรั่งที่เนี่ยกินนมเก่งจังเลยจ้ะพี่น้องจ๋า กินนมแทนน้ำนะฝรั่งอยู่เนี่ย อันนี้โยเกิร์ต
ไหน
เปล่า
ไม่ใช่นม
คืออะไร นมเหรอ
นมนม
นี่ไงโยเกิร์ต
เดี๋ยวก็เออ
เออโยเกิร์ต
แล้วนมอ่ะนม
นมอยู่ในกล่องนู้นในตู้นู้น
เหรอ นี่ไง
อ่า lättmjölk เออ ใช่ กินแต่ช็อกโกแลตเหรอ
เดี๋ยวไปดูช็อกโกแลตเป็นอะไร
ฝั่งนู้น อ๋อ นี่ไงหรือเปล่า ช็อกโกแลตอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ไงช็อกโกแลต
ไอเนี่ยเป็นอะไร
ช็อกโกแลต ทั้งนั้นน่ะ19 20โคนรสนม นมช็อกโกแลต
อันเนี้ย
20โคน ให้ใครเบาหวาน
ช็อกโกแลต
<laughs> คุณแม่จะซื้อน้ำตาลไปให้คุณป๋าอยู่บ้านกิน พยายามอัดเบาหวานให้คุณป๋าเพิ่นว่าหยอกๆกันแซวกันไปจ้ะพี่น้อง ฝรั่งสวีเดนนะจ้ะพี่น้องจ้ามักกินขนมแห้งจ้ะกินช็อกโกแลต
เนี่ย20เองอ่ะเออ
เออ นี่
เนี่ยสวยด้วย
สวยด้วยกล่องสวย
เนี่ยแม่ซื้อไอ้ตุ๊กมานะ
โอ้เป็นรูปหอย
รูปหอยรูปอะไรเนี่ย
ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านก็ได้นะแม่นะ
เนี่ยจำไม่ค่ะบ้านแต่ราคาก่อนและไอ้นี่อย่าง
เออ อันนี้อร่อยเนี่ย
เออเนี่ยอร่อย
แม่เจ้าตะกร้าเขาเจ้ากลับบ้านพร้อมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลากไปใส่รถจ้าพี่น้องจ้า
เดี๋ยวนี้กี่โมงแล้วดูด้วย
บ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงกว่า
เดี๋ยวให้ไปส่งที่ทำงาน ไปส่งบ้านก่อน
แม่แต่นี่วัน ไปแล้วแม่ออกเลย มันบ่ายโมงกว่าๆ บ่ายโมงครึ่งอะ
โอ้โห
เอาละวันนี้
วันนี้วันจ่าย วันนี้วันจ่าย
วันนี้วันจ่ายพรุ่งนี้วันไหว้
<laughs> พรุ่งนี้วันไหว้ วันนี้วันที่13เมษายนจ้ะพี่น้อง ใช่ไหมแม่
ใช่
13เมษาพศไทยก็65เนาะ
อ่า
หนูมีถุงอยู่นะ
เดี๋ยวละเดี๋ยวไปถึงบ้านละ มาสักไอ้ใกล้ๆเวลาหยิบได้หยิบง่ายๆ แม่งแดกให้ตาย
<laughs> แหม ปากบอกก็บ่นขี้บ่นให้ แต่เวลาซื้อของน่ะ
แม่งแดกไอ้แม่งแดกให้ตาย
ของกินเพียบเลยให้คุณปาน่ะ ปากกับใจไม่ตรงกัน
เดี๋ยวจะหาว่าหวง
<laughs>
โอ้โหอยู่ว่าเราอดอยากแม่ง
เดี๋ยวบ่นเดี๋ยวเขาว่าให้ได้อะ
แต่กว่าแม่งจะตายเราจะตายก่อน เพราะเราไม่มี
ถึงแล้วจ้า มาถึงบ้านคุณแม่สายปลาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาส่งคุณแม่แล้วกะ จะไปส่งคุณแม่ไปที่ทำงานต่อเลยจ้าเอาของมาเก็บเข้าบ้านจ้าพี่น้อง อันนี้ของที่ได้จากร้านไทยจ้ะ จะมีผักชีผักบุ้ง เต้าเจี้ยว
เนี่ยดูไป2 เดือน
กี่เดือนนะ
2 เดือน
ผักเนี่ยนะ
ฮะ บอกเขาที่เขาบอกว่าถ้าเราจะทำจริงแล้วก็ ทำแบบแม่บอกอ่ะ นี่ไงพริกก็นี่ไง
ทำอะไรพริกเผา
ไอ้ ไม่ใช่
ทำกินกับอะไร
ทำไอ้พริกไอ้เนี่ย ทำพริกป่นอ่ะ
อ๋อเออเออมันหอมเนาะคั่วเองเนาะ
จะเอา เอาไอ้นี่ออกมาขวดนึง
อะไร
ไอ้อะไรว่า
มีเผือกจ้า มีมะม่วงจากห้างฝรั่ง อันนี้ถั่วงอก
เนี่ย อะไรวะเนี่ยถ้าไม่เตือนเนี่ยไม่ได้แล้วนะไว้ทำ เผือกทอดจ้ะเหมือนกล้วยทอดอ่ะ
กล้วยทอดเออ เอออืม
ถ้าไม่เตือนอ่ะแม่ไม่หันไปเตือน
เอ้าไม่ได้สังเกต มีตู้แข็งส่วนตัวเลยเหรอ
ปะทูมีมาตั้งนานแล้ว
หนูไม่ได้มองเวลาเดินเข้ามาน่ะ
เวลาไม่หยิบอะไรแม่ก็หยิบไปเนี่ยให้เราอ่ะ
ดูได้เปล่า โอ้โห คลังอาหารของคุณแม่ ตู้แช่ฟรีซตู้แข็ง มีไอติมให้ป๋าด้วย
นี่แหละเนี่ย ที่ว่าเอาว่าออกว่าควรอ่ะกินจะได้มีกำลังไป
โอ้โหอะไรเนี่ย สปอนเซอร์ ขอบคุณมากจ้า โซเฟอร์ อันนี้บอกว่าอะไรนะ ผัก
อยู่ได้นาน
นี่ เก็บได้2 เดือนเหรอ
เออเนี่ยจะสองกำเนี่ยได้เดือนหนึ่ง
ยังไงต้องห่อต้อง
นี่ไงแล้วก็เอาถุงออก เอาไอ้กระดาษไม่ต้องแช่อะเอา
ต้องแช่น้ำไหมไม่ต้อง
หนังสือพิมพ์อ่ะ
อ๋อห่อหนังสือพิมพ์ไว้
ของหนังสือพิมพ์ไว้แค่นั้น แล้วไปแล้ว
จ้า มาถึงที่ทำงานแล้วเนาะมาส่งที่ทำงานแล้ว บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายคนดูหน่อยบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายลูก